บ๊ายบาย นะ พี่ถามลาพวกหมาแล้วเหรอ บ๊ายบาย ลาพวกหมาแล้วเหรอ
ไปบอกมันอีกไปเด้อ
เออเอาบอกหมาก่อนเอา นอนอยู่โน่น นะพี่บอกให้ลาหมาบอก ได้หน้ากูหลับปื้อ
เฮ้ย ห้องไหนอะ
ไปแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออไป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 โชคดีโชคดี
สวัสดีค่ะ
เออเออเออไปไปไป
อันนี้ดี
สวัสดีค่ะ Hello Hello ก็ เดินทางมาถึงอิตาลีนะคะ ตั้งแต่วันที่ 10 ตุลานะคะ ก็มาถึง ช่วงบ่ายของวันที่ 10 ตุลาเนาะ ประสบการณ์ในการเดินทางช่วงโควิดก็ต้องบอกว่าที่นี่คือเงียบ แล้วก็ตรวจเข้มข้นไหม สำหรับบางที่อาจจะมอง คือสำหรับคนที่อยู่ที่ไทยมองเข้ามาที่อิตาลีก็จะมองว่า ยุโรปนะคะ มีการตรวจที่เข้มข้น มากๆนะคะ แต่พอมาถึงหน้างานจริงๆ หรือเข้ามาจริงๆอ่ะแต่ละประเทศ คือในทวีปยุโรปมันมีหลายประเทศเนาะ <coughs> อังกฤษ เยอรมัน or whatever แต่สำหรับอิตาลีแล้วเรามองว่าถ้าเตรียมเอกสารมาพร้อม แล้วก็ยื่นเอกสารให้เขา เขาก็ คือ ให้เราเข้ามาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอกสารต้องพร้อมนะเขาก็จะแค่จำกัดประเทศเช่นอินเดียบังกลาเทศอะไรพวกเนี้ยที่มี high สูงแล้วเขาเหมือนกับว่ามองว่ามีในเรื่องของ quality ในเรื่องของการตรวจหรือการควบคุมโควิดเนี่ยอยู่ในที่ที่ยังต้องปรับปรุงอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า เขาก็จะตรวจเข้มหน่อยเขาก็จะให้ตรวจโควิด test ตรงนั้นอีก48ชั่วโมงคือตรวจตรงนั้นเลยนะคะ swab test ตรงนั้นเลยแต่ของเราก็คือเตรียมเอกสารมาพร้อมแล้วก็เข้ามาได้เนาะ เล่าประสบการณ์นิดนึงนะคะ เรา จากดูตั้งแต่ต้นคลิปเนาะเราจะมีกระเป๋าเยอะมากเลยแต่ว่าประเด็นคือตอนเราซื้อตั๋วน่ะเรามาได้วีซ่าเยี่ยมเยียนนะคะวีซ่าเยี่ยมเยียนของเราเนี่ยจะได้90วันเนื่องจากว่าอิตาลีไม่รับตอนนี้นะไม่รับวีซ่าท่องเที่ยวนะคะรับแค่วีซ่าเยี่ยมเยียนนะคะเราก็ยื่นวีซ่าเยี่ยมเยียนมาที่นี่90วันนะคะ เราก็ได้เราซื้อของกาตาร์เราจะได้กระเป๋า โหลดขึ้นเครื่อง30โลนะคะแล้วก็ถือ เอาไปด้วยเนี่ย carry ไปขึ้นเครื่องด้วยเนี่ยอีก7โลนะคะของเราเนี่ยปัญหาของเราจากถ้าเห็นในวิดีโอคือปัญหาของเราคือกระเป๋าที่เราถือขึ้นเครื่องเนี่ยกระเป๋าโหลดอะกระเป๋าโหลด let's say ว่าไม่มีปัญหาโอเคทุกอย่างโอเคกระเป๋าไอ้ที่เราถือขึ้นเครื่องเนี่ยเผอิญว่ามันเป็นไซส์ที่ขึ้นเครื่องได้แหละแต่น้ำหนักมันเกิน7โลเขาก็เลยให้เราออกแล้วก็ไอ้กระเป๋าที่เป็นกระเป๋าผู้หญิงสะพายเนาะปกติเขาก็จะเป็นผู้หญิงก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กสะพายกระเป๋าไอ้กระเป๋าสะพายของเราเนี่ยดันเราไปใช้กุ๊กกิ๊กเวอร์เกินเราไปใช้ <laughs> Longchamp ไซส์ L นะฮะซึ่งมันใหญ่มากถ้าเห็นจากในวิดีโอที่ผ่านมาก็คือมันใหญ่มากนะฮะเขาก็เลยมองว่า น้องคนที่เช็คอินก็เลยบอกว่ามันก็โอเคนะเช็คอินนะเช็คอินบอกว่าโอเคอ่ะพี่เอาโน้ตบุ๊กออกแล้วก็ชั่งอีกรอบนึงมันไม่เกินเอาโอเคก็เข้าไปได้เข้าไป พอมาถึงตอนเข้า gate แจ็คพอต คือเมื่อก่อนเราก็เดินทางบ่อยเนาะเราก็ไม่เคยโดนสุ่มตรวจอาจจะเป็นว่าไอ้เจ๊ลองชองไซส์ L ของเราเนี่ยแหละก็เลยสะดุดตาพี่เขาน้องเขาก็เลยขอตรวจอีกรอบหนึ่งปรากฏว่าไอ้กระเป๋าเดินทางที่เราเอาออกแล้วเอาใส่ใหม่เนาะเราก็ผิดเหมือนกันอะเราก็ใส่ใหม่มันเกินเขาก็ให้เรา manage ใหม่ manage เอาโน้ตบุ๊กออกเราก็ต้องมาถือเป็นอีป้าถือโน้ตบุ๊กไว้กับตัวอะไรเงี้ยแล้วก็ โอเคก็พอเราเอากระเป๋า แกะเรียบร้อยมันจะมีเสื้อผ้าที่เราจะเอาไปใส่เปลี่ยนขึ้นเครื่องอะที่โดฮาแล้วก็เอาเสื้อผ้าตัวนั้นอะเสื้อผ้าทั้งหมดเอามาใส่ในตัวเราแล้วก็มันก็จะมีกระปุกครีมที่เราซื้อ คือที่เราจะต้องเอาไปใช้อะเนาะเป็นครีมของประจำวันทั่วไปแหละแล้วก็เอามาแล้วก็มันก็หนักหน่อยก็โชว์น้องว่าเอ้ยเนี่ยมันมีครีมหนักนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็น้องก็บอกว่าให้ทิ้งของที่ไม่ใช้ต้องทิ้งนะคือน้องไม่รับฝากคือรับฝากได้แหละแต่ด้วยความที่เราไป90วันอะแล้วใครก็จะไปรับฝากอะ เราก็ทิ้งอะทิ้งก็ทิ้งเราก็ทิ้งให้น้องดูแล้วก็มันมีแก้ว Starbucks ที่เพื่อนให้มาเนาะเราก็แบบอยากเอาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย 2-3 แก้วนะเราก็อยากใช้แบบ เราอยากใช้ของเราอะไรเงี้ยเราก็บอกน้องว่าเนี่ยซื้อใหม่เลยเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยอะไรเงี้ยน้องก็บอกว่าน้องก็ใจดีนะน้องก็น่ารักน้องก็พูดประมาณว่าพี่เอาใส่ไปเหอะเพราะว่ามันก็ดูไม่น่าเกลียดเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็ทิ้งครีมทิ้งกระเป๋าที่มันไม่จำเป็น ไปบ้างอะไรเงี้ยแต่เป็นกระเป๋าเล็กๆที่มัน no meaning no ไม่มีค่าอะไรเงี้ยเนาะเราก็ทิ้งให้เขาเห็นพอน้องเห็นปุ๊บเราก็ prepare เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ให้น้องโชว์ให้น้องดูน้องก็น่ารักนะถือว่าน้องทั้งจับผิดเรานะตอนนั้นแล้วก็น่ารักที่ปล่อยเราไปอะไรเงี้ยไม่ได้ปล่อยเราไปเขาก็มองว่าอ่ะพี่ไหนๆพี่ทำแล้วอ่ะ มากไม่มากน้อยพี่ก็ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าอีกอย่างที่น้องบอกก็คือไอ้กระเป๋าลองชองเบอร์ L เราเนี่ยมันไม่ใช่กระเป๋าถือสุภาพสตรีนะพี่มันคือกระเป๋าเดินทางเขาก็เลยแนะนำว่าพี่ช่วยพับเก็บหน่อยแล้วก็ใช้กระเป๋าอันอื่นแทนเราก็พับเก็บแล้วเราก็ใช้กระเป๋าแค่สะพาย ขึ้นเครื่องไปนะคะก็จบไป พอมาถึงอิตาลีนะคะ เดินทางเปลี่ยนเครื่องมาถึงอิตาลีตอนเข้าอิตาลีเนี่ยสิ่งที่เราเจอคือเขาจะมี2ด่าน ด่านแรกจะเป็นด่านที่ดูเรื่องการกรอกประวัติ ของเขาเรียกว่าอะไรอะ โควิดคือเนื่องจากว่าเราอยู่ที่นู่นเนี่ยเราต้องเช็คเนาะเวลาเราเดินทางเราต้องเช็คให้ชัวร์นะคะว่าแต่ละประเทศเนี่ยตอนซื้อตั๋วเนี่ยตอนซื้อตั๋วแล้วตอนที่เราเช็คอินอะในโปรแกรมเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรในเมลอะในสถาน สายการบินอะเขาจะส่งเมล confirm ใช่ไหมคะว่าเราสามารถเช็คอินออนไลน์ได้ ไอ้เมลตัวนั้นน่ะเขาก็จะบอกด้วยว่าให้เราต้องเข้าไปเช็คนะว่าแต่ละประเทศที่เราจะเดินทางเนี่ยเขาให้เราเตรียมเอกสารโควิดอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เราก็ดูในนั้นว่ายุโรปมีอะไรอิตาลีมีอะไรสิ่งที่เราต้องเตรียมไปมีอะไรอิตาลีเขาก็ให้กรอกฟอร์มเนาะกรอกฟอร์มว่าเรามา14วันเนี่ยใน14วันเนี่ยเราอยู่ที่ไหนบ้างเรามาจากประเทศอะไรเราต้องเตรียมตัวอย่างไรกรอกฟอร์มยังไงสถานที่กักตัว10วันของเราคืออะไรเนื่องจากว่าประเทศไทยก็อยู่ในประเทศโซนที่ต้องกักตัว10วันเนาะเขาก็เลยให้เรากักตัว10วันนะคะคือ5วันเนี่ยตรวจ test แล้วก็อีก10วันก็ถ้าสมมติไม่มีปัญหาอะไรก็คือผ่านได้อะไรเงี้ย แล้วก็กรอกข้อมูลเรียบร้อยจากประเทศไทยเนาะแล้วก็ปริ้นคือกรอกข้อมูลในเว็บเขาส่งไปในเว็บเขาแล้วก็ส่งไปที่อีเมลคือมันเป็น auto นะคะฟอร์ม auto เสร็จแล้วเขาจะ confirm กลับมาในอีเมลน่าจะประมาณวันสองวันก็ confirm กลับมาก่อนบินนะอันนี้ทำก่อนบินนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไอ้ PDF ตัวนั้นปริ้นออกมาด้วยเพื่อที่จะต้องโชว์ให้เขาณวันที่เรามาถึงอิตาลีแล้วแต่ถ้าในกรณีที่ใครไม่ได้กรอกหรือไม่ได้ปริ้น whatever เขามีฟอร์มให้ ตอนที่เครื่อง จะลงจอดเนาะพูดอย่างนี้เขาพวก Air Hostess เขาก็จะมีฟอร์มแจกให้ สำหรับ passenger ทุกคนเนาะที่เข้าไปว่าเฮ้ยคุณมีฟอร์มไหมเอาฟอร์มนี้เก็บไว้ไหมเพื่อกรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่ารักดีเราก็เก็บไว้นะแต่เราไม่ได้กรอกเพราะเราปริ้นออกมาแล้วนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ปริ้น หรือใครที่ลืมกรอกหรือใครที่ไม่ได้เช็คเขาก็มีแผน2ให้ว่าคุณต้องกรอกฟอร์มนั้นนะเพื่อแสดงตัวตนว่าเฮ้ยคุณเคลียร์นะคุณตรวจมาแล้วนะแล้วก็คุณมีสถานที่กักตัวแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาถึง สนามบินลงจอดก็ลงเรียบร้อยก็เตรียมของออกไปแล้วก็เอาฟอร์มที่เรากรอกเนี่ยให้เขาด่านแรกนะด่านแรกเป็นเหมือนการเป็น Health Public ของเขาอะด่านแรกเขาก็เอาเอกสารเราไปแล้วก็โอเคผ่านไปได้แต่สำหรับคนที่อินเดียหรือบังกลาเทศหรือประเทศที่เขาจำกัดเนี่ยเขาก็จะแยกออกให้ไปตรวจโควิด48ชั่วโมงคือ swab test สำหรับใครที่ไม่ได้ test เขาก็จะมีโต๊ะเรียงนั่งเลยนะว่าให้คุณไปนั่งรอเตรียม swab test ได้เลยนะคะพอยื่นเอกสารเสร็จก็เข้ามา immigration เข้ามา immigration นี่ก็จะ เราก็ว่ามันสำหรับบางคนเนาะแต่ว่าเรามาอิตาลีนี่ ครั้งนี้ครั้งที่18แล้วมั้ง18เราคบกับแฟนมา13ปี18ครั้งที่มาอิตาลีนี่นะ คือเราไม่เคยมีปัญหาเรื่อง immigration เลยต้องโชคดีตรงนี้แล้วเขาก็แป๊บเดียวเองไม่ต้องโดนเรียกไม่ต้องโดนสอบไม่ต้องโดนอะไรทั้งสิ้นก็แค่เช็คว่ามาดูวีซ่าแล้วก็สแตมป์ได้เลยเราใช้เวลาในการ ทำ immigration ตรงเนี้ย ทุกครั้งนะไม่เกิน3นาทีอะไรเซนะ2นาที3นาทีแค่ดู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 แล้วก็สแตมป์แล้วก็ไป ก็ถือว่าโอเคนะคะแล้วก็มาเอากระเป๋าแล้วก็กลับ มาถึงบ้านนะคะก็ ประสบการณ์ในการเดินทาง นะคะของสาวไทยในต่างแดน <laughs> จากประเทศไทยนะคะจากสาวทำงานก็มาเป็น ไม่มีงานทำนะคะก็ เลยมาทำ YouTube นะคะอันนี้ขึ้นมานะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็อยากจะแชร์ประสบการณ์เนาะที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ว่าในมุมมองของเราในสายตาของเราว่าเราอยากให้ คนไทยบางคนหรืออยากให้ทุกๆคนเนี่ยเห็นว่าจริงๆแล้วอิตาลีประเทศอิตาลีเนี่ยเป็นแบบไหนแล้วก็ การใช้ชีวิตอยู่ของคนที่นี่เป็นยังไงแต่ละคนเนาะแต่ละคนเขาก็จะมี ถามว่าคนมาอยู่ที่อิตาลีเยอะไหมเราศึกษาข้อมูลจากสารคดีนู่นนี่นั่นเยอะแยะไหมอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับช่องทางนี้ก็เป็นอีกช่องทางนึงที่เราอยากเสนอว่าเอ้ยอิตาลีในมุมมองของเราในมุมมองของสมใจเป็นแบบไหนในสายตาสมใจสมใจเจออะไรมาสมใจก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนนะคะเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูสมใจเนี่ยว่า ในช่องนี้อยากให้ดูว่าสิ่งที่สมใจไปเจอมาคืออะไรนะคะใน มองในอีกมุมนึงที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นในทีวีหรือคุณอาจจะไม่เคยเห็น กับที่อื่นอะไรเงี้ยค่ะเราก็พยายามจะเสนอ ในแบบของคนที่มาอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ มาเริ่มชีวิตที่นี่ใหม่ต้องพูดอย่างนี้ว่ามาเริ่มชีวิตที่นี่ใหม่ก็ตื่นเต้นนะคะ จากคนที่มีงานทำก็ไม่มีงานทำ <laughs> ก็มาดูว่า ไม่รู้ว่าจะมีประสบการณ์อะไรใหม่ๆหรือจะเจออะไรใหม่ๆนะคะถ้ามีอะไรสนุกๆหรือมีอะไรใหม่ๆก็จะพยายามมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาดูช่องเราเนาะว่าเราไปเจอหรือเราไปพบเห็นอะไรมาแลกเปลี่ยนกันนะคะมาดูอีกมุมหนึ่งของชีวิต สำหรับคนไทยในอิตาลีค่ะ บ๊ายบาย